ทุกคนครับเชิญกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กดทุกคนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเห็นโอ้โหตรงนู้นคนเต็มเลยอ่ะผมจะฆ่าบอมมาแบบเนียนได้ไหม ฆ่าแล้วหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นเมื่อกี้ก็มีคนเห็นมาแล้วมาแล้ววิ่งแล้วผมฆ่าหนึ่งผมฆ่าหนึ่งผมฆ่าหนึ่งแล้วทุกคน โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมพวกผมเอ่อแก๊งเฟนคราฟนะฮะก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft Among Us นั่นเองนะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Among Us ฉบับของ Minecraft อีกแล้วนะฮะ ใครมันเป็นอะไรคือทุบอะไรวะเนี่ย เรามาดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้างเองนะครับก็สีแดงก็คือผมไซโคนนะครับสีฟ้าเหลืองนะครับบอมฮับนะครับสีขาวเฟกเกมเมอร์ทีวีนะครับน้ำเงินลิชั่นมิวนะฮะสีชมพูปาราเฟลนี่นะครับสีเขียวเอ่อโจโตอลิสครับอลิสนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเอ่อสีน้ำตาลเคนทอสนะครับแล้วก็สีส้มตัวไอ้สีดำไหนวะเอาข้างหลังกูนี่แล้วก็สีดำสียานี่นะครับนะฮะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งล้านไลค์ด้วยนะครับ
พี่พี่
ฮะ เอออ๋อกูลืมการโอเคการหอมกินนะฮะก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ทุกช่องใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับไปเราไปดูเกมแรกกันดีกว่า let's go ทุกคนครับมาถึงตาแรกผมเป็นกับฟีโต้ทุกคนเห็นข้างล่างไหมฮะผมเป็นกับฟีโต้แต่ผมค้างไว้นะทุกคนผมเป็นกับฟีโต้ทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับนี่เราอยู่ใน Minecraft Among Us นะฮะ map อะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้ตอนนี้ผมก็ต้องเหมือนเล่นเขาก่อนเลยนะครับเราจะมี minimap นะฮะเป็น local เลยบอกว่าเราทำ quest สถานที่ไหนนะฮะตาแรกผมเป็นอีกแล้วว่ะทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจนะฮะคือเวลาเราทำ quest นะครับตรงปุ่มเนี่ยมันจะมีเป็นแบบเป็นควันควันขึ้นขาวๆนะครับเหมือนแบบว่าถ้าเราเป็นผู้ไอ้ประมาณนี้ทุกคนเห็นปะถ้าเราเป็นผู้เอาชีวิตรอดคือ quest ของเรานะทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วอันนี้ผมเนี่ยทำ quest ได้นะครับนี่นี่อันนี้คือถ้าเราสมมุติเราทำ quest เราจะกลายเป็นสตีฟอย่างเงี้ยทุกคนเราทำแก้ทำ quest นะครับแล้วก็จะโผล่มาแบบนี้นี่แล้วผมจะแบบไอ้บอมนี่อันนี้คือบอมฮับนะฮะสีเหลืองน่าจะเป็นบอมฮับชัวร์เลยผมบอกเลยตอนนี้ผมไปเป็นกับฟิโต้เดี๋ยวผมแอบฆ่าบอมฮับ เนี่ยเห็นไหมผมสามารถฆ่าบอมฮับได้ผมเห็นโอ้โหตรงนู้นคนเต็มเลยอ่ะผมจะฆ่าบอมมาแบบเนียนได้ไหม ฆ่าแล้วหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นเมื่อกี้ก็มีคนเห็นมาแล้วมาแล้ววิ่งแล้วผมฆ่าหนึ่งผมฆ่าหนึ่งผมฆ่าหนึ่งแล้วทุกคนผมรีบไปผมทำแก้ทำ quest ทำแก้ทำ quest ทำแก้ทำ quest ผมทำแก้ทำ quest ผมผมฆ่าหนึ่งหนึ่งคนผมฆ่าแล้วหนึ่งคน ผมฆ่าแล้วหนึ่งคนมาดิป้าผมเจอป้าผมเจอป้าโอเคผมฆ่าแล้วหนึ่งคนผมฆ่าแล้วหนึ่งคนโอเคผมฆ่าแล้วหนึ่งคนเฮ้ยผมไปแก้เป็น report ดีกว่าเออผมฆ่าเอง report เองดีกว่าใช่ไหมลิศแฮมแฮมเฮ้ยตรงนั้นมีปุ่มเลยฮะแดงๆนี่ตามมาตามมาตามมานี่นี่ทำ quest เฮ้ย ผมเจอศพผมเจอศพผมเจอศพอลิสอลิสไม่เห็นศพเหรออลิสนี่เฮ้ยผมฆ่าอลิสได้นะแต่นี่มันคือห้องไฟอ๋อเขามองไม่เห็นศพอลิส
เจอศพใครคะ
อลิสเมื่อกี้เราเราอยู่กับอลิสใช่ไหมแล้วก็ตอนตอนไฟดับ
รู้ว่าโยนความผิดที่กู
ไม่ไม่ตอนไฟดับใช่ปะล่ะ
สามารถยืนยันได้ว่าพี่ไม้ไม่ได้เป็นครับพี่ไม้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาสแกนต่อหน้าผม
ยืนยันได้ว่า
กูไม่ได้สแกนเว้ยน้องชาย
ยืนยันได้ว่าอลิสยืนยันได้ว่าอลิสไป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 ซ่อมไฟเมื่อกี้อลิสซ่อมไฟใช่ไหมอลิส
เอาเอาจริงๆป่ะคือนั่งงงกับไฟอยู่ว่ามันแก้ยังไงไปกินแบบว่า
ไอ้ว่าตานี่ตาตานี่อย่าเพิ่งก่อนได้เปล่าวะไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นเลยเหี้ยแม่งโคตรยากไอ้เหี้ยมึงต้องไปมึงต้องไป
เข้าใจเข้าใจแต่ไอ้บอมไอ้บอมมันตายใครฆ่าไอ้บอม
ใครตายพี่บอม
ไอ้บอมตายเนี่ยกด enter ดิกด enter ไอเธอ
ชาย
ไอ้บอมตายทุกคนไอ้ตัวคนผมต้องเนียนผมต้องเนียนผมต้องเนียน
ปล่อยตายเลย
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าศึกษาดิก้าก้าศึกษาศพดิ
บอมบอมนี่ใครใครเป็นว่าบอมให้ใคร
สวยก้าสวย
รู้แล้ว มันมีกล่องกล่องกล่องโต๊ะค้าป่ะมันอยู่ทางซ้าย
ทุกคนครับอันนี้เป็นแค่ตา warm แต่ว่าผมอยากฆ่าคนเฉยๆผมไม่มีอะไรผมว่าครับผมอยากฆ่าคนเฉยๆผมว่าอันนี้อันนี้เราแค่ warm นะฮะคือตอนแรกที่ผมเป็นคือการ warm นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โคตรโง่เลย
เพราะว่าพวกนี้มันเล่นกันไม่เป็นมัน warm เฉยนะผมจะฆ่าหมดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะด่ากูก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แล้วมึงทำอะไรต่อมึงทำอะไร
เย้ กูชนะกูชนะ ทุกคนครับผมไม่ได้เป็นเดี๋ยวว่าผมเป็นผู้ดีผมเป็นผู้โชคดีฮะผมเป็นคนดีจะจัดผมบอกเลยเอ้ามา quest ตรงนี้ผมมี quest ตรงนี้อ่าผมทำ quest ต่อหน้าต่อตาทุกคนครับผมบอกเลยผมทำ quest ต่อหน้าต่อตาทุกคนผมเชื่อใจดีใครดีฮะยังหาวงเวียนใหญ่ว่ะยังห้าวว่ะทุกคนเฮ้ยปลาว่ะปลามาคุยผมว่ะโยไปนะพี่ทำ quest พี่ไหมน้อง quest พี่อยู่ห้องอ่า ห้องไหนนะอะไรรวมๆนะเอ่อเอ่อเอ่ออ๋อตามมาตามมาตามมานี่ตามมาตามมาห้อง quest ผมอยู่ทางซ้ายนะครับทุกคนมาแล้วก็และทางซ้ายนะนี่นี่ตามมาตามมานี่นี่อะไรอะไรอะไรถืออะไรมาน้องตามมาตามมา ผมจะทำ quest อยู่ห้องซ้ายสุดนะครับห้อง quest ผมนะฮะผมจะเป็นคนดีตีนแดงผมเป็นคนดีจัดๆไปไงอะตรงเนี้ยอ๋อไปทางนี้หรอต้องไปทางนี้นะครับต้องไปทางนี้จะจัดผมบอกเลยหรือปลาจะฆ่าผมวะทุกคน ผมว่าน้องปลาจะฆ่าผมแน่เลยผมต้องไปทางนี้แล้วก็ต้องไปท่อท่อส่งอะท่อส่งคือ ต้องรอ อะไรไอ้ก้าหรือฟิโต้เนี่ยสีใครกันแน่วะเนี่ยอ๋อเคนทอสเคนทอสน้องก้า น้องก้าตามมา เดี๋ยวพี่จะไปทำ quest ครับ ไอ้ก้าไอ้เลวไอ้ชั่ว ไอ้เลวไอ้ไอ้ฆาตกร โอ้ผมไม่น่าเชื่อใจมันเลยทุกคนผมตาย รอบนี้ผมไปกับโฟร์เอสเกมเมอร์ทีวีนะครับทุกคนมาขอหนักๆเบิ่มๆได้ไหมโฟร์เอสนะฮะมาเล่นหล่อเล่นหล่อเอารอบนี้ เฮ้ยปาไปพี่ปาไปพี่นี่ตามมาผมปากันไปกับผมบ่อยมากปาเคยฆ่าผมไว้ด้วย ตามมาตามมาตามมา ดึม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 ดูดูดูปฏิกดให้ดูนี่ นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคผมจะซาโบผมจะซาโบมากเลยทุกคนซาโบไงผมซาโบไม่เป็นอ่ะตามมาตามมา ดูแผนที่ก่อนนะทำแก้ดูแผนที่นะฮะไปปลาครับทำแก้ดูแผนที่แต่ว่าถ้าผมฆ่าปลาเขาจะรู้เดี๋ยวว่า มันเนี่ย ทำแก้ทำ quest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  เฮ้ยเอา โอ้โห
พี่ไม้พี่ไม้ ไม่ไม่
เดี๋ยว
ไม่เข้าไปเลยการ
กูทำกูทำ quest อยู่แล้วใครฆ่ากันเนี่ย ไม้รีบฆ่าไปไหนวะเนี่ย ปลา คือข้างหลังตอนนั้นพี่เห็นปลากระโจอยู่ด้วยกันแล้วพี่ทำ quest อยู่
ยังไม่ได้เข้าไปเลยประตู
ปาตัง
สีขาวพี่เซ
พี่ไม่เห็นพี่ทำ quest อยู่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้พี่ทำ quest อยู่พี่ไม่รู้ปาอย่ามาเนียน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
ไม่
เฮ้ย
คือมาข้างหลังใช่ไหมน้องหันมาเจอ
ปา
เสร็จแล้วอ่ะพี่ไม้อ่ะกดคิวค่ะ
ปาคือฟังนะคือปาพี่รู้พี่รู้แล้วคือพี่ทำ quest อยู่ใช่ไหมแล้วปากำลังจะฆ่าพี่ตอนที่พี่ทำ quest แล้วโจมเดินมาพอดีหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าแล้วกด report เองชัวร์
ฟังผมก่อน
อะไรอ่ะคุณว่าไอ้โจ้เป็นนึกว่าไอ้โจ้เป็นด้วย
พี่พี่แซมพี่พี่แซมฟังน้องก่อน
พี่ report น้อง
เรื่องมันมีอย่างนี้น้อง
อ่ะน้องเล่ามาน้องเล่ามา
ซ้ำตลอดหลอกป้าหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาอะไรเป็น
ทุกคน
เดี๋ยวฟังก่อน
บอกเลยอ่ะ
ว่า
ยอมตายแต่บอกไว้เลยนะ
เนี่ยอ่ะฟังฟังกันฟังกันฟังกันก่อนฟังกันก่อน
ฟังก่อน
ไปนึงฟังกันก่อนใจเย็นดิ
ไอ้ไอ้ปลา
โอ้ปลาโคตรใจร้อนอ่ะ
คือให้มันขยายความมากกว่านี้เหรอ
ไม่ต้องแล้วโหวตแล้ว
มันจะชัดเจนมากขึ้นแล้วเว้ย
โหวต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 
กูตามพี่เซมเนี่ย
หัวร้อน โคตรโคตร perfect gamer อะครับโอ้โห
ต้องเล่นดีกว่าแม่ง
ต้อง quest ต้อง quest ต้อง quest ปึ๊บนี่แล้วไงต้อง quest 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 ดึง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 ผม sabo ผมปิดผมปิดไฟด้วยนี่เอ้ารีบโหวตไปเลยเนี่ยกูกำลังนี่อยู่เลยกำลังทำ quest อยู่เลย
เอากูยังไม่ตายเหรอ
โอ้โหยังยังเดี๋ยวไม่มีท่อไม่มีท่อไงเนี่ย
พี่ไม้พี่ไม้เชื่อผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวการมันยังไม่ได้จบเกมยังไม่เห็นศพ
ยังไม่เห็นศพเลย
ไม่แต่คือแต่คือผมผมรู้ว่าพี่ไม้เป็นเพราะผมกำลังจะเดินตามพี่ไม้ไปแล้วมันพี่ไม้ปิดประตูอัดหน้าผมเลย
แกความมั่นใจมาจากไหนประตู
อ่า
เลยแบบ
กูหกเฮียเฮียเฮียคุณมองหน้าผมแล้วคุณบอกพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แน่ใจนะ
ลาก่อนไอ้ฆาตกร ตายซะเย้ชนะเลย สุดยอดโวยเกมเมอร์แท็กมือ เอาแล้วใครมันรีบกดจังวะ รอบนี้ผมก็ไม่ได้เป็นและผมก็นั่งทำ quest ชิวๆแบบสไตล์แซมมี่นะครับทุกคนแล้วนี่ผมไม่ได้เป็นเลยครับอะไรใครมาจ้องผมใครเนี่ยสีส้มใช่ปะสีโต๊ะชัวร์ดูตรงละทำ quest ดีกว่านะครับ เราต้องไป quest ขวาบนอีกแล้วเหรอผมต้องไป quest ขวาบนจะจ่าทุกคนครับไอ้เฟิร์สเกมเมอร์อันนี้เป็นปลานะฮะปลาตามผมอีกแล้วทุกคนครับน่ากลัวจริงๆฮะคนคนนี้ตามผมเก่งจะจัดผมใส่น้ำก่อนแล้วกัน ชึบ ชึบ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 ผมใส่น้ำผมไม่ได้เป็นชัวร์ผมใส่น้ำอยู่ครับตุ่มใส่น้ำเอาน้ำมาใส่ตุ่มบะ บะ มีคนต้องมีคนรอผมข้างนอกชัวร์เฮ้ยปลาลาฟิลก็รอผมข้างนอกมาทุกคนนะครับเพราะว่าปลาน่าจะเชื่อถือได้นะเป็นปลาราฟาเอลน่าเชื่อถือได้จริงอันนี้ quest ต้องต้องทุบไปนี่แล้วแหละโอ้ quest นี่ทำยากจะจับผมบอกเลย quest นี่มันไม่ทำยากหรอกครับมันทำนานนะเพราะว่ามันต้องขุดที่นี่อันนี้คือ quest กูคิดว่าใครเป็นฆาตกรเกมนี้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมแค่ถามเฉยไม่มีอะไรฮะถามเฉยวางไปครับ บะบะโบะบะบบบบเรียบร้อย เฮ้ย คนที่เขาเฝ้าผมจันครับเขาเป็นคนดีมากๆ quest ตรงนี้ผมรู้สึกจะมีที่หนึ่งตรงนี้ไหมนี่ไง quest ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับกดไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บเสร็จครับ แต่มันให้กดมันทำไมผมผิดเหรอผมต้องผิดเหรอหรือว่าอะไรแต่มันให้กดเหนียวอ่ะเนี่ย มันขึ้นเรื่อยเลยควันขาวๆเนี่ยคืออะไรอ่ะผมใส่ผิดเหรอ ไม่น่าจะใส่ผิดนะพวกนี้ผมกดไม่ได้อ่ะเนี่ยปึ๊บโอเคได้แล้ว ชัดเจน
คุณป้าคุณทำอะไร
พี่บอม
โคตรเกินอ่ะป้า
ยืนได้ด้วยเพราะว่าปลาตามตามแซมตลอดด้วย
ใช่
ตอนต้นเกมเลยเว้ย
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
พี่บอมต่อหน้าต่อตาน้องเป็นคนยืนเฝ้าทำ quest
โอ้โห
เฝ้าทำ quest แล้วก็อะไรนะ
โคตรเกินอ่ะ พี่ปาเขาฆ่าผมต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร
เสร็จแล้วอ่ะพี่บอมอ่ะเดินเข้ามาแล้วมากระซวกต่อหน้าน้องเพราะเออน้องดูหลอดข้างบนว่า quest อ่ะ quest มัน quest มันจะเต็มแล้ว
เฮ้ยอมยิ้มอมยิ้มจะจัด
ต่อหน้า
ฆาตกร
พี่บอมต่างหากแล้วพี่บอมจะมาโทษน้องได้ยังไงน้องก็ยืนดูพี่ว่ะพี่ก็มา report เองด้วยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
โอ้เชียวยะอะไรกันทุกคนนะดูฆาตกรนะ
ทำไมพูดทำไมพูดติดขัดอ่ะปา
ฆาตกรเขากำลังติดขัดขัดฮะฆาตกรเขากำลังงงฮะ
ต่อหน้าต่อตาแบบกระชวกหลังอ่ะ
ทำไมพูดติดกันขัดอ่ะ
เออติดติดขัดขัดอ่ะ
ติดขัดแบบฆาตกรอยู่เลยตอนแรก
โอ้ฆาตกรโคตรชั่ว นึกว่าจะพาไปทำ quest ฆ่าผมเฉยเลย
กวักมือบอกแล้วก็แบบผลักไอ้ปลา
เออ
เข้าใจไหม
เออใช่สิ
หินตรงไหนตายไม่รู้อ่ะ
เออกระโดดหินได้อันนี้ผมปิดไมค์ผมปิดไมค์แล้วผมปิดไมค์
เดินมากูเจออลิสเดินออกมาเออไม่
แต่การเลย
โอเคทุกคนหมด
ไอ้ฆาตกร บอกเลยโคตรงง เดินไปกับปลากูพูดในคลิปเลย
ทุกคนหรือเปิดไมค์
อ๋อโทษที
ไอ้ก้าวยืนมองพวกเราตั้งแต่ต้นเกมไอ้ก้าวมันจะเอากูแน่นอนเลยต้นเกมอ่ะใช่ไหม
กูแบบ
เดาทุกคนอ่ะ
กูแบบกูพูดในคลิปเลยนะทุกคนครับปลาไม่ได้เป็นชัวร์ผมเชื่อใจปลา คือแม่งแบบกูทำ quest อยู่แบบเชื่อ
ไม่ใช่ ดูคือแบบเหลือไปมองหลอดสีสีเขียวแล้วไงเฮ้ยมันก็จะเต็มแล้วว่ะเราต้องรีบฆ่ากันสักคนแล้วอุ้ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้บอมมึงคือพระเอกในหัวใจกูอะบอม
เลยแม่ง
บอมมันคือพระเอก
พี่ที่สงสัยผมแล้วด้วย
โคตรจะงง โอเคนะทุกคนก็
ผมทำนะครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทั้งทุกช่องเลยแล้วกันใต้คลิปแล้วกันนะครับเจอใหม่คลิปหน้าก็ใครอยากทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เข้าใจว่าเกาะโดนเกาะ